อ้าวสวัสดีค่ะ
สาม
วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนคะ
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์
ไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์อีกแล้วคราวนี้มีอะไรใหม่รู้ไหมเอ่ย
มีน้องเชอแตมใหม่
เฮ้ยเฌอแตมออกใหม่อะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะครับปูเป้พันโย
สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คราวนี้คราวนี้เขาจะมีเครื่องเล่นใหม่ เป็น Iron Man Iron Man Experience
อ๋อตกใจหมดเลยนึกว่ามีน้องเชอแตมใหม่
อ๋อจะแตมจะแตมว่าไม่ใหม่ลูกเราเคยเจอกันหลายครั้งแล้วจะ
เก่าแล้วเหรอเก่าแล้ว
แล้วบินสายการบินอะไรครับแคมุนครับ
แตม ตอนนี้ไป Hong Kong Airlines อีกแล้วค่ะ แล้วก็นั่ง Business Class เหมือนเดิม
อ้าสบาย
อ่านอนไปสบายๆเลย
ของเล่นใหม่ของเรานะคะคือ Iron Man Iron Man Experience นะคะเท่าที่อ่านนะมันน่าเล่นมากอ่ะ แม่อยากให้เชอแตมเล่นได้แม่จะเล่นด้วยนะน้องพิมอยากเล่นไหมคะ
อยากค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่ปูเป้เล่นนะแล้วให้น้องพิมอ่ะอยู่กับเชอแตมได้ไหม
อ่า นี่มีกล้องอีกคนหนึ่งค่ะมีกล้องอีกคนหนึ่งน้องเชอแตมท้องน้องแล้วค่ะนี่ค่ะน้องเชอแตมท้องน้องแล้ว
อ่า
ได้
จ้า
โอ้โห
เฮ้ยอะไรครับเด็กจิ๋ว
สกุชชี่เต็ม
เฮ้ยแต่มามาทำไม
แต่มาสกุชชี่มาทำไมเนี่ย
แต่มามาทำไม
โหมีสกุชชี่แน่ด้วยข้าวโพดนุ่มมากเลย อะไรเนี่ยสกุชชี่เต็มเลยเนี่ย นี่สกุชชี่เต็มเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ยนี่คือเชอแตมเลือกเองเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะจัดมาเองเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปรื้อกระเป๋าเด็กจิ๋วมั่งดีกว่าเนาะ
อ้า
อ่า
ไม่เอาอย่าอย่าลือแต่ว่าหมีหนูเน่าเชอแตมเชอแตมนี่แบบขออุปกรณ์ของเชอแตม
อุปกรณ์อะไรลูก
อุปกรณ์ของเทอะไรนะ
รู้จักอุปกรณ์ด้วยเหรอ
ที่ห้อยกระเป๋ากับสายวัดรอบเอวไม่รู้มาทำไม
เพราะฉะนั้นไปวัดอะไรดีจ้ะ
นี่เราเพิ่งได้มาใหม่แมว
อ๋อแมวนี่ไงนี่ไงขอพี่พิมพ์ดูสิลูก แมวร้องเมี้ยวเมี้ยวได้อะลูก เอาแมวไปเลี้ยงมีอาหารแมว
ซื้อมาตัวกี่บาทขอไปซื้อลูกเต๋อ
แมวเอา
ซื้อตัวกี่บาทครับเด็กจิ๋ว
มาตัวละสิบบาท
สิบบาท ซื้อที่ไหนอะลูก
มีมี่ มีมี่มี
ชื่อเหมียว
ชื่ออะไรนะลูกมีมี่เหรอ
เพิ่งตั้งชื่อซื้อปุ๊บตั้งชื่อปั๊บเลย
เชอแตมยิ้มน้องพิมยิ้ม
เอ่อเรียนภาษาเชอแตมนะครับเดี๋ยวก็พอถึงเวลานี่น้องพิมก็จะฟังเชอแตมพูดรู้เรื่องนะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
รู้ไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะเมื่อกี้เชอแตมพูดอะไรหนูไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง อะไรที่เชอแตมชอบเรียน
สวัสดีทุกคนครับ
อะไรนะกี่เบาเราจะไปที่เที่ยวที่ดีแลกับมีกี่เบาที่กระเบล อะไรนะ
ป้าฟังออกมิกกี้เมาส์กับทิงเกอร์เบล
อะไรนะ
ไปดิสนีย์แลนด์ที่มีมิกกี้เมาส์
ตอนนี้นะคะเด็กจิ๋วกำลังจะขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ตอนนี้น้องเชอแตมเดินตามอยู่ข้างหลังค่ะ เหยียบตึ๊บ
ไหนเบอร์สิบสอง
สิบสอง โอ้
โอเค thank you
ฮ่า
ป้านั่งกับลูกนะ
มีทีวีให้ดูด้วย อันนี้นะคะก็จะเป็นแขวนเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ค่ะ ที่นั่งใหญ่มากค่ะ มีหมอนมีผ้าห่ม
นี่มีผ้าห่ม ผ้านวมผ้านวมเลยนะไม่ใช่ผ้าห่มธรรมดา
ผ้านวม
เฮ้ยตรงนี้เหรอครับ
ใช่
ใหญ่มากค่ะ มีตั๋วมีที่วาง
ที่นั่งสบายมากเลยดูสิ
โอ้มีอันนี้
อันนี้อะไรคะ
ลองเปิดดูค่ะ
เปิดดู
น่าจะเป็นถาดอาหารป่ะ
เปิดไงคะทำไม่เป็นปกติเจ้าหน้าที่จะมาเปิดให้เราค่ะ
เอาจริงเหรอ
อ๋อ นี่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  อย่างนี้
ทีวี เอาไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้เป็นถาดอาหาร
ถาดอาหาร
ทีวีอยู่นี่ไงคะโอ้โหจอเบลอเลยค่ะ
โอ้
ถูกใจเด็กแน่นอน
โหใหญ่มาก
ไม่ต้องมีลิ้นชักลิ้นชักอะไรด้วยเหรอ ร้านนี้ไม่เหมือนที่เราเคยนั่งครับ
ไม่เคยตอนนั้นเราเราจะนั่งเป็นอีกแบบหนึ่ง
แล้วนอนราบได้ไหมครับ
ได้นะแม่ว่านี่ไงเปิดอย่างนี้ป้า
อ๋อที่ใส่รองเท้าเหรอครับ
ไม่ใช่หรอกเอาไว้วางของไง
บังคับเดี๋ยวเดี๋ยวบังคับตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ
ไหนไหนมาปรับด้วยครับเด็กจิ๋วบังคับอะไรได้บ้างครับ
บังคับ อ่ะเดี๋ยวแม่เอานี้ออกให้
เปิดไฟ เดี๋ยวเปิดไฟไม่ได้
เปิดยังไง
มันไม่ให้เปิดอ๋อได้แล้ว
ป้าเมื่อกี้เปิดไงอ่ะเราลืมอ๋ออย่างนี้
อ๋อมันจะดังแค่แป๊บเดียวแล้วพอกดแบบนี้
อุ้ย อย่าไปกดเรียกแอร์นะ <laughs> มัวแล้วลูก
ไหนไหนปรับบอกไงครับ
อันนี้คือเรียกแอร์อันนี้คือไม่เรียก
นี่ไง อันนี้ลาบอันนี้ เอ็นขึ้นมานิดนึงอันนี้ เอ็นขึ้นมาอีกหน่อยอันนี้หลังตรง อันนี้คือเป็น Business Class ของฮ่องกงแอร์ไลน์ที่นั่งก็จะสุขสบายมากคือสามารถปรับนอนราบได้ แล้วก็หมอนมาห่มอาหารก็จะแบบ
ไหนราบดิครับเด็กจิ๋วไหนปรับราบมาสิ
นี่ไงกำลังเด้งเด้งดึงขึ้นมา
เฮ้ยที่ไอ้นี่มันยืดออกไปด้วยเห็นป่ะเห็นไหมลูก
ไหน
เนี่ยมันยืดออกไปนะ
อ๋อเหรออัตโนมัติใช่ไหม
แล้วข้างหลังก็จะยืดออกมาแบบ
ต่ำขนาดนี้เลยเหรอ
นอนไหมนอนไหมราบไหมราบยัง เอาให้ราบไปเลยค่ะ
คือปกตินะคะป๊าป๊าถ้าบิน
นี่
Business Class อะสายการบิน
เฮ้ยนี่
ทั่วไปมันจะ
ตอนนี้เลยอ่ะ
มากแต่ของฮ่องกงแอร์ไลน์ประมาณหมื่นต้นๆประมาณหมื่นต้นๆแค่นั้นแล้วก็ได้แบบนี้เลยสบายมาก อ๋อ orange juice please
เออแอปเปิลนะแม่
ไม่มีลูก
นอนแล้วก็รัด seat belt
นี่มีหูฟังอยู่ตรงนี้ค่ะหูฟังอยู่นี้น้องพิมพ์ โอ้ยหูฟังว่าเป็นแบบหุ้มอย่างนี้ดีมากเลยอ่ะ มันแบบเป็นนุ่มๆอ่ะ เนาะ
เอ
หูฟังมันแบบอย่างนี้
อ โอ้ได้ดูการ์ตูนแล้ว
มีน้ำเปล่าให้ด้วยขวดน่ารัก
อ่ะ ทำไมมันเป็นขวดแบบนี้
อยู่ตรงนี้ค่ะป๊าป๊า อยู่ตรงนี้ เออ นี่ไง อันนี้ก็วางได้ วางอย่างนี้ เออ ดีป่ะ
เฮ้ยเจ๋ง
มีน้ำที่เราเอามาเองด้วย
อันนี้คือปกติมันจะอยู่แบบนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ามันจะเอ็นลงมาต่ำได้ขนาดนี้เราลองขึ้นมา เปลี่ยนโหมดเอาเป็นมานั่งตรงนะคะ
คุณแม่ไปดูราคามาให้แล้วป๊าป๊าที่เขาบอกหมื่นต้นน่ะ หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทเองเริ่มต้น
สบายที่สุดตั้งแต่เคยนั่งมาบนเครื่องบิน
<laughs> แก้วน่ารักจังเลยอ่ะ ชอบชอบ
เป็นพลาสติกอะฮะ
มีขาด้วย เป็นแก้วเลย
โอ้เดี๋ยวจิ๋วจิ๋วทำแต่งอยู่แล้วนะ
หลายปีแล้วเนอะแต่ว่าครั้งนี้น่าจะไม่เหมือนทุกครั้งนะคะ
ดูขอดูการ์ตูนก่อนนะคะอยากดูค่ะว่ามีการ์ตูนอะไรบ้างเดี๋ยวเด็กจิ๋วขอปรับมาเป็น
ผู้ใหญ่
ระดับกลางๆเลยนะคะประมาณนี้ค่ะ
ที่ตอนมันไกลเกินไปไหมเด็กจิ๋ว
ไกลไปไหมลูก
ไม่ไกลค่ะโอเคอะค่ะ
แตมเป็นไงคะ
โอเค อ่ะ อันนี้กดลูกกด กดเข้าไปก่อน เออ อันนี้หัวนี่ เอาหัวนี่วาง วาง เออ สบายปะ เยี่ยมเลยนะ
ดูได้ยังอะคะ
อ๋อ ดูให้แล้วนี่
English เอาแบบ English ค่ะ
English
อาหารมาเร็วนะคะตอนนี้
อันนี้เป็นเขาเรียกอะไร
อ่า
appetizer ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นเขาเรียกอะไร สลัดเหรอป๊าป๊า สลัดไก่เหรอ ใช่ไหม
ดีได้จิ๋วไม่กินได้จิ๋วเขากินแต่นี้
อันนั้นคืออะไรคะอ๋ออันนั้นพุดดิ้งมะม่วง
พุดดิ้ง
ป้ามีไหมคะยกให้หนูเลย
เฮ้ยโกเดว่านะ
ก็ได้ว่า
อ๋อ อันนี้ชิคเก้นสลัดไหม
ขอยืมก็ได้ว่า
โอ้มีช็อกโกแลตให้ด้วย
โกเดว่าเห็นไหม
ขอ ขอยึดค่ะ
ให้เลยแม่ไม่กิน อร่อยมาก
น้องพุดดิ้งมะม่วงอร่อยไหม
ยังไม่ได้ชิม เดี๋ยวก่อน
พูดหน่อยพูดหน่อยพุดดิ้ง
อร่อยมาก พุดดิ้งมะม่วงอร่อยมาก แลกกัน
นะ อะไรก็ดิบจิ๋ว
ฮะอะไรนะคะ อะไรนะคะอร่อย
อะไรอ่ะ ขนมปังกระเทียม
อันนี้นมปังกระเทียมค่ะที่จิ๋วสั่งมาสองชิ้น
<laughs> นี่ อันนี้กินแล้วเหรอ อร่อยไหมคะ
อร่อย
กินไปสองชิ้นแล้วอ่ะ นี่ชีวิตก็สำราญมากนะคะ แล้วกินไปด้วย ดูการ์ตูนไปด้วย มีความสุขมาก ปกติอยู่บ้านได้ไหมแบบนี้ ได้ไหม ทำอยู่ไม่ได้ <laughs>
อันนี้อาหารจานหลัก
เป็นไงคะ
อันนี้เนื้อกับมันบด ของคุณแม่เป็นไก่กับบะหมี่ค่ะ น้องพิมพ์เขาเห็นบะหมี่ไก่เขาเลยเปลี่ยนใจขอพี่เขาเปลี่ยนจากเนื้อเมื่อกี้เป็นบะหมี่ไก่ แล้วตกลงเนื้ออร่อยไหมคะ จะบอกว่าบะหมี่ไก่อร่อยมาก คือไก่มันนุ่มอ่ะ คือแม่ดูในเมนูแล้วนะ ของทุกอย่างของ Business Class มื้อเนี้ยมันจะเป็นของภัตตาคาร Blue Elephant ไง
ถึงฮ่องกงแล้วค่ะ
ไป
พร้อมยัง
จิ๋วแกะแททูออกหมดแล้วค่ะ ใช้เล็บขุด
ตรงดูการ์ตูนไปกี่เรื่องคะเด็กจิ๋ว
ๆนับไม่ถ้วนเยอะมาก
ฮะเรื่องอะไร
เยอะมากนะไม่
ฮะ
เมื่อกี้เรื่องล่าสุดเรื่องเนี้ยค่ะ นี่
เลโก้เหรอ
ดูการ์ตูนไหม
ดูค่ะ ดูโคโลโลน้องพิมดูอะไรคะ ดูการ์ตูนใช่ไหม <laughs> การ์ตูนที่เป็นหมาเปล่า
กิน กินไปเยอะเลยสิเนี่ยฮะ ดู
เพดานก็ดูเหรอ
อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นมาเลย
นี่เพดานก็ดูเหรอ
เขากินช็อกโกแลตของพ่อแม่ลูกไปหมดเลยฮะ
โอ้โหกินหมดเลย